ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะไม่หนีแม่อ้อมเนี่ยดูหัวหัวมันสิคะแม่อ้อมเรากลุ้มใจกับมันจริงๆเลยเนี่ย จริงๆอ่ะไอ้ถ้วยชมพูเนี่ยเอาไว้ที่บ้านแม่อ้อมกะว่าจะรอมันนะแล้วปรากฏว่าเนี่ย มันก็มาตรงนี้แม่อ้อมต้องเดินกลับไปเอามาให้มันใหม่ นะพา นั่งอยู่ใกล้ๆอืม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะดูเชิงกันค่ะดูเชิงกันค่ะ <laughs> ดูสิเนี่ยหูถลอกปอกเปลือกโอ้ย กลุ้มใจกับมันเลย ไปแล้ว นภาคนสวย กินไปลูก เหลือใครหมื่นเนาะ หมื่นค่ะ แล้วเป็นพี่พี่น้องกันเนี่ยคู่แฝดกันเนี่ย สงสารมันจับใจเป็นจนแผลหายจนแผลแห้งแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงโดนเขาตี มันหนีไปอยู่ท้ายซอยอะค่ะนานๆมันจะเดินเข้ามาตรงนี้สักทีนึงอะ วันนี้ก็ไม่เห็น ไอ้สีทองไงมันกับไอ้สีทองไม่ถูกกันแต่มันไม่ตี ไม่ตีไอ้ปื๊ดนะคะเพราะมันเป็นพ่อลูกกันไอ้ปื๊ดเนี่ยจะโดนไอ้สีทองตีกับไอ้ขอดตี ส่วนไอ้เนี่ยจะโดนไอ้สีทองตี กินให้หมดลูกกินให้หมด กินให้หมดลูกกินให้หมดนะ นักรบกินให้หมดลูกนักรบกินให้หมดนะลูกนะ นักรบกินให้หมดลูก เหลือหน่อย อย่าไปยุ่งของเขา อย่าไปยุ่งของเขา ไปแล้วค่ะเนื้อตัว อยู่คนเดียวไม่มีใครคบ <laughs> ใครจะคบล่ะ ไม่มีใครคบใช่ไหม ฮะ คลองไปเลยน่ะของเล่นน่ะคลองคนเดียว หืม มีใครคบบ้างอะ เขาหนีกันไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาอยากเข้าใกล้ ฮะ อยู่คนเดียวไปเลย ใช่ไหม ถามว่าใช่ไหม ใช่ไหม ดูทำหน้า ใช่ไหม อืม